สวัสดีครับ วันนี้จะมา พาทุกท่านนะครับ จะพาทุกท่านมาดูจักรยานไฟฟ้านะครับคันนี้เนาะสกูตเตอร์ไฟฟ้าจักรยานไฟฟ้านะครับนะครับ อ่ายี่ห้อก็ Bravo Star หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เป็นตัวอักษรเขียนอยู่เนาะอ่านถูกอ่านผิดไม่แน่ใจนะครับโอเคเนาะคันนี้ก็เป็นของเพื่อนบ้านนะครับ เพื่อนบ้านบอกใช้มาประมาณสองปีกว่าแล้วนะครับ นี่ครับราคา ตอนที่ซื้อมาก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับ มีตะกร้าด้วยนะครับ มีตะกร้าด้วย มีไขว้เลี้ยวด้วยนะครับ นี่ครับ ก็ใช้ ในซอยนะครับขับขี่ตามบ้านเนาะ สำหรับการขับเคลื่อนนะครับล้อหลังนะครับจะเป็นกดลวด เป็นมอเตอร์ไฟฟ้าอยู่นะครับ ตามที่เห็นเนาะในล้อด้านหลังนะครับ อันนี้ครับท่านผู้ชมเนาะก็ มีที่ปั่นจักรยานมาให้ด้วยนะครับ แต่ว่า เจ้าของนะครับก็ได้ทำการถอดไว้เนาะเพราะว่าไม่ค่อยได้ปั่นนะครับ ส่วนมากก็จะชาร์จแบตและก็ขับขี่ด้วยไฟฟ้าเนาะ เป็นหน้าปัดก็คือจะเป็นตัวเลขดิจิตอลนะครับ นี่ครับไฟเลี้ยวก็มีครับ ตะกร้าก็สามารถที่จะใส่ของไปไหนมาไหนได้นะครับ นี่ คันสีดำนะครับก็มีลายสีเรียกอยู่เนาะ นี่ครับสำหรับ แบตเตอรี่นะครับใช้แบตเตอรี่ สิบสองโวลต์สี่ก้อนนะครับนี่ครับ อยู่ตรงด้านล่างของที่พักเท้านะครับและก็จุดนี้ก็เป็นที่ชาร์จแบต เป็นจุดชาร์จแบตนะครับ ก็ มาถ่ายนะครับให้ดูกันเนาะก็ของเพื่อนบ้าน